ดาราเป็นนักกีฬาที่มีความสามารถที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศ ดาราในวงการบันเทิงก่อนที่จะมาเป็นดาราดังอย่างทุ่มทุกวันนี้เคยเป็นนักกีฬาที่มาก่อนแต่ละคนนั้นโปรไฟล์ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ ว่าว่าว่าการสร้างมาด้วยหลายๆสถานการณ์การเป็นนักกีฬาออก นอกจาก จะมีเส้นทางแล้วก็ยังทำให้มีสุขภาพที่ดีด้วย มี มีฝึกฝีมือของบางคนนั้นก็ยังเป็นที่นักกีฬาทีมชาติระดับเอเชียเลยและ ก็มี อันดับสิบ เปร นาคร มากความสามารถอย่างอย่างหนุ่มเปรเป็นทั้งนักแสดงและพิธีกรมีผลงานมากมายในวงการบันเทิงและก็ยังเป็น เชียร์ที่ประเทศระดับเอเชียที่ประเทศรายการ ทีมชาติที่เป็นนักกีฬาเช่นทีมชาติ อันดับเก้า ปูไข่พงศิรี นอกจาก นอกจากจะเป็นนักแสดงที่มีฝีมือการแสดงดีมากและหลายคนอาจจะได้รู้จักเขาเป็น เป็นนักกีฬาเช่นหน้าทีมชาติมาก่อนเป็นนักนักกีฬา คนแรกในของประเทศไทยที่ได้ ที่ได้ไปลงศิลปินปิก ปี สองพันสี่ กรุง กรุงเยซูอะไรประเทศ รัสเซียอีกอีกด้วย แปด แก้มจิรา สาวสวยคนนี้เธอเป็นเจ้าของ มงกุฎและมีมิสไทยแลนด์และอยู่ในมิสเชียปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และเธอก็ยังเคยเป็นนักกีฬาใน เอเชียบอ